เฮ้ยได้อ่ะโอ้ เรายังมีความแบบ ได้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ช้าเบอร์
สำคัญที่สุดคือทดสอบความเสี่ยง ให้ได้ ครับยังไม่ได้จาก ถ้ายังไม่ได้แสดงว่าเราทำ ก็จริงๆแคนาดานะครับเป็นทีมที่ดีนะครับโดยสัปดาห์แรกผลงานเขาค่อนข้าง ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของการเล่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขามีเรื่องของรูปแบบการเล่นคล้ายๆอเมริกานะครับเพราะฉะนั้น ผมว่าหนักหนักสำหรับเราเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยทุกทีมเนี่ยเขาเริ่มจับตาเราอย่างเต็มที่แล้วเพราะว่า สัปดาห์แรกเนี่ยเราทำผลงานได้ดีแล้วก็เขาก็คงต้องวางแผนสู้กับเราอย่างเต็มที่เหมือนกันส่วนเราเองก็ต้องพยายามทำให้เต็มที่กับการเล่นในวันพรุ่งนี้ครับ ก็ต้องประเมินนักกีฬาเราก็ต้องเลือกนักกีฬาที่สมบูรณ์ ที่สุดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าในเรื่องของเกมการเล่นเองเนี่ย กลัวการบาดเจ็บเขามีผลเกี่ยวข้องกับเรานะครับ